สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wanizz Game เกมของ Wanizz นะคะ ก็มาพบกับเกม Conan Exiles นะคะ วันนี้จะพาไปบอกวิธีการทำน้ำมันหรือว่า Oil นะคะ ว่าเราจะหาน้ำมันเนี่ยได้จากที่ไหนนะคะ น้ำมันนะคะเราจะได้จากปลานะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นปลาสีน้ำเงินนะคะ ชื่อว่าปลาอะไร Unappetizing Fish นะคะ ก็ปลา1ตัวจะสามารถทำน้ำมันได้1หยดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือเครื่องอัดนะคะ เครื่องนี้มาจากไหน มาจากตรงนี้ค่ะ เข้าไปตรงนี้เลย ตรง Survival นะคะ ก็เราจะต้องมีเลเวลที่ถึง 28 ก่อนนะคะ เราถึงจะสามารถเปิดเครื่องอัดนี้ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ unlock แล้วก็ทำเครื่องอัดได้เลยนะคะ ก็มามันก็จะได้นี่นะคะ 1ตัวจะได้1หยดนะคะ นี่ ทั้งหมดมี 77 ก็จะได้ 77 หยดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เราสามารถหาได้จากเมล็ดพันธุ์พืชนะคะ ทุกชนิดเลยค่ะ เราจะทำให้ดูนะคะ ก็เมล็ดพันธุ์พืชนี้ 15 เมล็ดนะคะ จะสามารถทำได้1หยด นี้มี 30 เมล็ดก็ทำได้2หยดนะคะ ก็เราจะหาน้ำมันได้จาก 2 แหล่งนี้ละค่ะ เท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ลากันไปก่อนค่ะ ถ้าใครชอบเห็นว่ามีประโยชน์ก็ Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดถูกใจ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ
Getting late, but I'm not tired.
ขอบคุณมากค่ะ
The night just started. We're waking up, we're totally wired. And the best part is.